เฮ้ยพี่น้อง วันนี้กลับบ้านเร็วหน่อย
Hallå!
ประมาณยี่สิบ คันเซเดเอฮูมุงอะยฮอปลักอีดอกชุกิฟีล่ะ มันแสวะ
tjugo, ja, tjugofyra liter kanske, tjugofyra, tjugofem.
ประมาณยี่สิบสี่ลิตรเนาะ
Jag är nyfiken.
อันนี้ลุงก็กำลังคัดอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้ลูกค้าก็จะมาเอาแล้ว เย็นๆ เรียบร้อย
Ja.
อันนี้มันเลือกง่ายแล้วอะเลือกง่ายแล้ว แล้วก็ลูกใหญ่ดี
Jag behöver en till sån där skål till lax.
หรือฮอเดแอร์วีด
Jag kan ta vid.
เดี๋ยว จะไปเอากระมังมาให้ลุงเนาะ
Jag hämtar.
เพราะว่าลุงเขาจะดูว่าตอนนี้มันลูกดำหมดแล้วเนี่ย ไอ้เป็นถังใหญ่แล้วมันได้กี่ลิตร ประมาณสิบเอ็ดสิบสองลิตรได้ อันนี้บ่ายสาม ฝนตกตอนเช้า กลับบ้านแล้ว